นี่ก็จะเป็นส่วนของหิ้งบูชะศิลป์นะครับผมก็จะมีทั้งองค์ครูองค์ปู่ประจำบ้านนะครับผมที่บูชาเองแล้วก็เป็นงานของทางลูกค้าที่เตรียมจัดส่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันเดินเลยนะครับที่เรา เริ่มที่องค์ครูประจำบ้านนะครับ ปู่ฤาษีสยบมานะครับผมเป็นองค์ครูนะครับผม องค์นี้จัดสร้างขึ้นเพียงแค่7องค์เท่านั้นนะฮะ ก็ตอนนี้ก็มีผู้บูชาไปครบแล้วเนาะ โอเคครับผมอ่ะไปที่องค์ต่อไปกันเลยนะครับองค์นี้น่าจะเห็นกันบ่อยนะครับเป็นองค์ครูประจำเพจแล้วนะ แล้วก็องค์ด้านขวามือเป็นองค์ปู่ผู้ชงนาคราชนะครับหน้าตัก16นิ้ว องค์นี้นะครับปางทำน้ำมนต์มือซ้ายถือ เข็มสักนะครับผม มือขวาถือเทียนทำน้ำมนต์หน้าตัก16นิ้วองค์นี้ก็รอจัดส่งนะครับผม องค์นี้จะมาคู่กับ นี่นะครับผมขันทำน้ำมนต์รูปพญานาคนะครับผม ก็เราจะส่งพร้อมกันครับผมโอเคครับไปองค์ต่อไปครับ เศียรปู่ฤาษีสยบมานะครับตอนนี้ทางเราเปิดให้จองแล้วนะครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึง27มกราคมนะครับผมสามารถไปติดตามรายละเอียดอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าเพจบูชะศิลป์ช่างปั้นพ่อแก่ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผม ปู่ฤาษีนารอด5นิ้วนะครับผมหน้าตัก5นิ้วที่เปิดให้จองไปก่อนหน้านี้นะ ตอนนี้ก็ถ้าใครท่านใดที่สนใจนะครับก็รอติดตามนะครับเร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดีมาให้ทุกท่าน ฟังกันนะครับผมยังไงก็รอติดตามนะครับโอเค แล้วก็ อันนี้เป็นองค์ครูนะ องค์5นิ้วนี้เป็นองค์ครูของผมนะครับผม ทำรุ่นสีทองไว้บูชานะครับผม ส่วนเศียรปู่สยบมานี่ ถ้าสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับผมทางเพจ Facebook นะครับ บูชะศิลป์ช่างปั้นพ่อแก่นะ โอเคแล้วก็ไล่ลงมานะครับผมเป็นที่เศียรครูของตัวผมเองเลยนะครับเศียรนี้ เศียรปู่ฤาษีนารอดนะครับขนาดเล็กนะครับขนาดเท่าประมาณกำมือขนาดเล็กที่สุดที่เรารับนะ เศียรนี้เป็นเศียรแรกที่ผมปั้นขึ้นมานะแล้วผมก็บูชาเป็นเศียรครูเลยนะครับผม อายุเศียรก็10 กว่าปีได้แล้วครับผม เท่าอายุงานผมแล้วครับผม <laughs> แล้วก็ในถาดนี้นะครับในพานนี้นะครับก็จะมี พระพิฆเนศงานหินแกะนะครับที่เปิดให้จอง เปิดให้บูชากันไปก่อนหน้านี้ครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะอันนี้ผมก็เก็บไว้บูชา5ชุดนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็เป็นอันนี้เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมงานทองแดงนะครับผมอันนี้ภรรยาไปบูชามานะ แล้วก็มีเหล็กไหล เหล็กไหลนี้ทางลูกค้าให้มานะครับผมลูกค้าที่สั่งปั้นแกให้มาขอบคุณมากเลยนะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับผมเพชรนาคานะครับอ่ะแล้วก็ไล่ตรงต่อไป เป็นปู่เจ้าสิงห์พายหน้าตัก5 นิ้วนะ องค์นี้ก็ ไม่ได้สร้างแล้วนะครับผม อันนี้เป็นองค์ครูนะองค์นี้เราเคยเปิดให้จองกันไปก่อนหน้านี้นะครับผมแต่ตอนนี้ หมดแล้วครับผม เราไม่ได้สร้างอีกแล้วนะก็ตอนนี้ก็จะมีเหลืออีก3องค์สุดท้ายนะแต่เราไม่ได้ขายนะครับผมเราทำกิจกรรมแจก ให้ที่หน้าเพจ Facebook นะครับผมสามารถไปติดตามกันได้นะแจกถึงวัน ทำกิจกรรมได้ถึงวันที่26นี้นะเราจะประกาศผลแจกกันนะครับ โอเคแล้วก็มาต่อที่องค์นี้ครับอันนี้ก็เป็นปู่นารอด5นิ้วเหมือนกัน อันนี้ที่เปิดให้จองบูชาไปอันนี้องค์นี้เราจัดส่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นองค์ครูที่บ้านก็น่าจะหมดแล้วทีนี้เราไปไล่องค์ที่เตรียมจัดส่งของลูกค้ากันบ้างนะครับ เริ่มที่ปู่ ฤาษีหน้าวัวนะครับผมขนาดหน้าตัก9นิ้วปางสมาธินะครับผมองค์นี้เราจัดส่งนะครับผม แล้วก็มาองค์ซ้ายมือ ปู่ฤาษีกระไรโกฏนะครับผมหรือปู่ฤาษีหน้ากวางขนาด9นิ้วนะครับผม มือ ชันเข่าขวามือซ้ายถือตาลปัตรนะครับผม สามารถถอดได้ใส่ได้นะครับผม แล้วก็มาที่องค์นี้นะครับผมองค์นี้ก็เพิ่งเสร็จนะครับ เป็น ปู่ฤาษีโภคทรัพย์นะครับหรือปู่ฤาษีนารอดโภคทรัพย์นะครับถือถุงเงินและถุงทองถุงเงินถุงทองหน้าตัก9นิ้วนะครับผมองค์นี้ รอจัดส่งครับ ไปที่องค์ต่อไป ปู่ฤาษีพรหมเมธนะครับผม ปู่ฤาษีพรหมเมธหน้าตัก9นิ้วครับผมอันนี้นั่งหลังตรงนะไม้เท้า สามารถถอดใส่ได้เช่นกัน โอเคเดี๋ยวผมไล่แถวหน้าไปก่อนนะไปที่องค์นี้ก่อน ปู่ฤาษี นารอด12นิ้วนะครับผมหน้าตัก12นิ้วนะปางทำน้ำมนต์มือซ้ายถือคัมภีร์นะองค์นี้เราจะส่งครับ แล้วก็องค์นี้เพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยครับผมปู่นารอดประธานพรหน้าตัก9นิ้วนะครับผมมือซ้ายประธานพรมือขวาจับที่หัวเข่านะ แล้วก็มาที่องค์นี้นะครับผม ปู่นารอดทำน้ำมนต์นะครับมือซ้ายถือเทียนทำน้ำมนต์มือขวาหงายมือขึ้นนะครับผมเอ้ยโทษทีครับเป็นปู่นารอดนะเอ้ย ปู่ตาไฟครับผมปู่ฤาษีตาไฟหน้าตัก9นิ้วนะองค์นี้ก็รอจัดส่งนะครับ โอเค แล้วก็ต่อด้วยองค์นี้นะครับผมปู่ฤาษีนารอดปางทำน้ำมนต์นะครับหน้าตัก9นิ้ว องค์นี้หลังค่อมนะครับผม ไม้เท้าถอดใส่ได้เหมือนกัน โอเคไปองค์ต่อไปนะครับ ปู่นารอดประทานพรนะครับองค์นี้ก็หน้าตัก9นิ้วนะครับผมมือซ้ายประทานพรมือขวาขี้บุหรี่นะครับหน้าเมตตานะครับผม แล้วก็มาที่ ปู่ตาไฟทำน้ำมนต์นะครับหน้าตัก12นิ้วองค์นี้12นิ้วนะครับผมมือซ้ายถือเทียน มือขวาจับอยู่ที่หัวเข่านะครับผมเอาองค์นี้รอจัดส่งนะครับ แล้วก็มาที่เศียรครอบนะครับผม องค์นี้อันนี้ก็เราจัดส่งนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ทำไม้ขาตั้งเลย <laughs> โอเค พาปู่ปิว ขออภัยครับปู่ สองนี้เป็นปู่หน้าวัวทั้งคู่นะครับผม คิวออเดอร์เดือนนี้ปู่หน้าวัวค่อนข้างเยอะนะมาที่ปู่หน้าวัวหน้าตัก9นิ้วครับปางสมาธิคล้ายองค์แรกเลย แล้วก็มาที่ปู่หน้าวัวนะครับผม นั่งสมาธิมือจับอยู่ที่หัวเข่านะครับผม องค์นี้ทางลูกค้า request ขอเป็นหน้าดุนะ โอเคครับผมสำหรับ รอบอาทิตย์นี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ทั้งหมดนี้นะ หากท่านใดสนใจนะครับผมสนใจที่จะสั่งปั้นงานกับเราสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เพจ Facebook บูชะศิลป์ช่างปั้นพ่อแก่นะครับผมงานปั้นเนื้อว่านมงคล108ชนิดนะครับผม เดี๋ยวเรามารอติดตามอาทิตย์หน้านะครับผมว่าจะมีงานองค์แบบไหนให้รับชมกัน เดี๋ยวอันนี้ผมก็เตรียมแพ็คแล้วก็เตรียมจัดส่งแล้วนะครับผมงานเหล่านี้นะครับผม โอเคครับขอบคุณมากเลยครับทุกท่าน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม แล้วก็ฝากติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube นะครับผมบูชะศิลป์คัลเจอร์นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ Facebook บูชะศิลป์ช่างปั้นพ่อแก่นะครับโอเคครับลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ